โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM สี่ กันเหมือนเคยเคยเคย กับหมวดอิสระและเล่นคนเดียว ไม่มีตัวละครอื่น ไปวันนี้เราจะเป็นตัวอะไรครับ วันนี้ ตอนเด็กหมดหรือยังนะ คิมิมาโร่ไปแล้ว อ้าวเหลือนารูโตะจักรกล ถ้างั้นเล่นนารูโตะจักรกลแล้วกันนะ ให้หน้านี้หมดไปเลย เพราะเราเล่นหน้านี้หมดแล้ว สัตว์หางก็เล่นแล้วนะ เดี๋ยวจะไปตัวไหนอีกจากนารูโตะจักรกลค่อยดูกันอีกทีไหน นารูโตะจักรกลมีตัวอะไรครับ ไปกันเลย โหดไหมหมายเลขเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ นารูโตะออกปฏิบัติการ นี่มันมาจาก การ์ตูนนารูโตะตอนอะไรนะ ผมจำไม่ได้ มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่มันมีนารูโตะจักรกลน่ะ เฮ้ย
様子を見るか。
ไงล่ะ มาดูกัน นารูโตะจักรกลท่าแรก เป้งโอ้โห สุดยอด เฮ้ยซุป แยกล่าง อ้าวกระสุนกงจักรจรวด โอ้โห กระสุนจงจักรกระสุนจงจักรกระสุนกงจักรจรวด สุดยอด ผมว่าโหดว่ะ ผมว่าโหดว่ะ ไหน มาดูการเตะลงพื้น การเตะลงพื้นจะเป็นยังไง อ่านี้เตะบนอากาศ เป็นยิงยิงหมดเลยอะ ยิงยิงเอาไหนมาดู มาดูกัน ไม่ให้ผมเตะอ้า นารูโตะแยกล่างหมด เข้ามา เฮ้ยย่า ย่า ย่าระเบิด นิวเคลียร์ตุ้มเฮ้ยยังกับไอ้นี่แน่ ชื่ออะไรนะ ที่อยู่ในวันพัทแมนอะ เจนอสเจอนอสอะไรทักอย่าง เนี่ยเนี่ยเหมือนเจอนอสเลยอะ ลบ อือชาร์จ อย่าเข้ามา เหมือนเราเป็นหุ่นหุ่นจักระโจมตีพุ่งไทลวง ผมจะอันติให้เสร็จแมนติก็ได้ โจมตีให้จบไปเลยดีกว่าค่อยไปดูอันติที่เอ้า โดนจับทุ่มเฉย เข้ามา ไม่เข้าเราเข้าเอง เข้ามาสิจ๊ะ ทิ้งระเบิด จับ ล็อกเป้าหมายยิง <laughs> เฮ้ยโหดว่ะ
メカナルト様の大勝
วีอ้าวมีตัววีอยู่บนหน้าผากด้วย โหดครับโหดนารูโตะจักรกล ลองไปหาดูหาการ์ตูนดูฮะมันมีอยู่ผมจำได้ผมเคยดู มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่นารูโตะจักรกล มีคนสร้างอาจารย์อะไร หรือว่าตอนที่จิยะผจญภัยก็ไม่รู้นะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผจญภัยกับนารูโตะอะ แล้วก็ไปเจอคนด็อกเตอร์ที่สร้างเก่ง นักวิทยาศาสตร์ แล้วก็สร้างนารูโตะขึ้นมาหรือเปล่า ชาร์จฮึซึบโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะนี่คือเตะเตะต่อยธรรมดาเนี่ย นี่ ชาร์จพลัง ตามนี่ไง กระโดดใส่ ไปไหนครับคุชินะผมจะเอาดาบเลเซอร์มาตี เอ้ยดูดิทำไม เมื่อกี้ไม่ปล่อยผมจะพุ่งขึ้นไป ผมจะพุ่งขึ้นไป แค่นี้เองเหรอ กระสุนกงจักรจรวด ไม่แน่กระสุนกงจักรจรวดสุดยอด เฮ้ยไม่เอา แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ยย่อเอาไปท่าไม้ตายจรวดทะลวง ปืนใหญ่ โอ้โหอย่างกับกันดั้ม เติมจักระเต็ม ปลดล็อกอุปกรณ์ความปลอดภัยฮ่าฮ่าฮ่า
メカナルトは最強だ。
นารูโตะจักรกลแข็งแกร่งที่สุด <laughs> ยิง โอ้โห อย่างกับกันดั้ม โอ้โหโคตรหล่อ อือหือเฮ้ยโหดจริงๆนะเนี่ย
やったやった
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
メカナルト様の大勝利。
ชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของท่านนารูโตะ <laughs> ใครสร้างแล้วจำไม่ได้อะ ผมไม่ใช่แฟนคลับตัวยงสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ดูๆแล้วก็พอจำได้ เพิ่งไปดูวันนี้วันนี้ดูนี่อยู่ ดราก้อนบอลจีเลน เออซึบนี่นะจีเลนเท่ดิเอ้ย ยิง อืมมันมีเกมดราก้อนบอลที่มันมีตัวละครจีเลนไหมเออซื้อมาเล่นดีกว่าเห็นจีเลนมันเท่ดิเฮ้ยซุป เอาไปกระสุนกงจักรจรวด ไม่แน่ชาร์จพลัง ถอยหลังถอยหลัง โจมตี เฮ้ย โอ้ยโจมตี ไม่แล้วหมดหมดอ้า นี่นะ บล็อกโจมตี นี่นี่ผมจะงัดขึ้นไป ทำไม่สำเร็จเลยงัดขึ้นไปไม่สำเร็จเอาระเบิดไปกิน ท่าไม้ตาย ปืนใหญ่สัตว์หาง มาดูกัน จึง เติมจะกัดเสร็จสิ้น ปลดล็อกอุปกรณ์ความปลอดภัย ฮ่าฮ่านารูโตะจะกดแข็งแกร่งที่สุด <laughs> คัตซี นี่มันเอาตัวมันทั้งตัวทำเป็นปืนใหญ่เลยนะ โคตรเท่ สุดยอดขอบอก นี่ขนาดวอร์มวอร์มยัง
ターゲット戦闘続行不可能。
ยังรู้สึกว่า
メカナルト戦闘。
กดสกง skill อะไรง่ายได้หมดนะ มันตัวโกงชัดๆ เฮ้ย แต่ยังไม่ได้ลองระเบิดพลังของนารูโตะหุ่นยนต์นะ ไม่รู้มันจะระเบิดพลังเป็นร่างไหน ร่างสัตว์หางวะ โชว์หาพลัง มาฮานาบิ เอา เอ้ย ไม่โดน เอ้ย มันเป็น เอาไปอีกทีนึง ฮานาบิ <laughs> ปืนใหญ่สัตว์หาง
チャクラ充填完了。
โอ้โหเสียเวลา cutscene จริงๆ
安全装置解除。
ฟู ยิง นี่แน่ ปืนใหญ่สัตว์หาง เอฟเฟกต์อลังการตะการตา อย่าพึ่งจ้า ไหน นารูโตะแยกล่าง นารูโตะแยกล่าง ไม่สำเร็จ นารูโตะแยกล่างไม่สำเร็จ นารูโตะแยกล่างไม่สำเร็จ จับทุ่ม ถ้าจับทุ่ม ยิงเลเซอร์ อย่าเข้ามาจ้า มา เดี๋ยวพี่จะยิง missile พี่จะยิง missile ให้หนู เอาไป missile มาโดนดาบ lightsaber ของพี่ไหม มา ดาบ lightsaber ของพี่ พี่จะเอาดาบ lightsaber ให้หนูดู มานี่ พี่พลิกตัวรวดเร็ว ไม่สำเร็จ เฮ้ยซุป เอาไป กระสุนกงจักร ไม่สำเร็จ ระเบิด นี่แน่ ยัน นี่ยิงยันได้ด้วย โปเพโปเปลาก่อนฮานาบิ เฮ้ยซุป ไม่โดนจ้า ไหนไหนเตะหมด ย่าจับ ไม่สำเร็จ เฮ้ยซุป เฮ้ยซุปเฮ้ยซุป อ้าวมัวแต่เล่น เออ โดนตีฟรีเลย ฮึโจมตี โจมตี <laughs> แกต่อยนารูโตะ
ふふふ。
เฮ้ยโหดจริงๆครับ
わかってたことだけど、俺って超強いな。
นี่ผมเล่นแบบว่าชิวๆเลยเนี่ย ทุกทีจะเล่นเหนื่อยหน่อยอ่ะ เลือดแทบตรงแทบตาย แต่ดูดิ สบายๆชิวๆเลยอะ ไหนจะพลิกตัวไหนจะอะไร เอ้ยอย่างนี้เล่นด่านนี้ชนะชัวร์ๆเลยเนี่ย เล่นเล่นให้ผ่านดีไหม ไม่เป็นไรครับ เราจะระเบิดพลังโชว์ครับ เดี๋ยวผมไปแอบเล่น เนี่ยผมจะระเบิดพลังโชว์ ว่าหุ่นยนต์มันมีความสามารถสัตว์หางไหม คนสร้าง ระเบิดพลังตั้งแต่ตาแรก การะ
使うしかないか。
ซิงชาร์จพลัง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา มานี่ไม่ให้เข้าเหรอ ชาร์จพลัง เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห เอ้า กันดั้มสัตว์หาง จิ้งจอกสัตว์หาง เดี๋ยวก่อน เอาไปกาละ เลเซอร์บีม ต่อย โจมตี ต่อย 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 ไม่เอากาละมันต่อยเราอะ นี่แน่ นี่แน่ โคตรเท่ โคตรเท่
ノーマルモードへ移行する。
เออ โคตรเท่ ไม่โดน อืม โคตรเท่ เออ เอา missile ไปกิน หมัดธรรมดา หมัดธรรมดา เข้ามา เข้ามา โจมตี นี่แน่ กระสุนกงจักรจรวด โอ้โห ตาม จะให้ missile กิน missile นี่ นี่ กลางอากาศ เข้ามา ระเบิดพลัง เท่มาก ขอระเบิดพลังหน่อยสิ ขอระเบิดพลังหน่อย โหลดพลังก่อน กระเด็นไป อดระเบิดพลังเลย กระสุนกงจักร อันติ ฟิว จบแบบสวยงาม ปืนใหญ่สัตว์หาง
チャクラ充電。
เดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดพลังใหม่ เท่อย่างเท่อะ โอ้โห สุดยอด
あああ、メカナルトは最強だ。
นารูโตะหมายเลข เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ แสดงว่าต้องมีหมายเลขอื่นนอกจากนี้แน่เลย อาจจะสร้างนารูโตะมาเป็นพันตัว เจ็ดพันกว่าตัวแล้ว มีตัวนี้สำเร็จ
やったやった、メカナルト様の大勝利。
<laughs> เดามั่ว ท่านนารูโตะจักรกล เอ้ย โหดโหด เฮ้ย ยังวัดไม่ได้ว่าโหดจริงไหม ต้องดูว่าสู้กับท่านโทคังเงะเหนื่อยไหม
あのモードを使うしかないか。
เมื่อกี้สู้กับการะสบายๆเลย ระเบิดพลังสัตว์หาง
解放する。
กันดั้ม สัตว์หาง อือ โอ้ม เยี่ยมเกียมสุดๆ ไหนมาดู มาดูกัน เลเซอร์บีม อย่างเท่ เลเซอร์บีม เลเซอร์บีม โอ้โห แม่งสุดยอด เขาประชิด นี่ หมด หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ นี่ นี่ เอวมันหมุนได้เลย กลางอากาศสบาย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  นี่ไง นารูโตะสู้กลางอากาศสบายสบายเลย หยุด ชาร์จพลัง ต้องชาร์จจักระเข้าเครื่องด้วย เดี๋ยวเครื่องพัง หุ่นยนต์ต้องใช้จักระในการขับเคลื่อน นี่ เข้ามาตอนนี้ เลเซอร์บีม ชาร์จ มา มาเจอกันดั้ม สัตว์หาง กันดั้มเก้าหาง เอาไป laser beam เลบีบาเลีย นี่แน่ นี่แน่ นี่ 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 ควร หมัดคู่ laser beam ปีด อย่างเท่ ปีด ควร พุ่งชน ตี อ๋อ หยุดก่อน อะไรครับ หยุดก่อน เอา อันติไป อันติไม่มี อันติ ไกลแค่ไหน ฟิว อันติมันเท่ดีเว้ย เฮ้ยซึบ ไม่โดนครับ เฮ้ยอ่ะ ไม่เอา อ๋อ เล่นเยอะ เล่นเยอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเลือดลด เดี๋ยวเลือดหาย เดี๋ยวเลือดหาย เล่นเยอะ ช้าช้า ช้าช้าๆ เดี๋ยวเล่นเยอะ เอาไป อันติ ระยะไกล ไม่โดน แน่แน่แน่เล่นเยอะแล้ว เล่นเยอะแล้ว เล่นเยอะแล้ว ลาก่อน โทษครับ ขอโทษครับ
ターゲット戦闘続行不可能。
ผมแค่อยากจะ จบด้วยอันติสวยงาม
デカナルト戦闘勝利。
โหด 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 โหดมาก อันติมันบินไกลเหมือนกันนะ ครึ่งแมป โอ้โห ตัวบินเนี่ยเจอตัวบินได้ ผมยังเตะขึ้น เตะกลางอากาศขึ้นไป นางยัง ไหน มาลองอันติเรา พุ่งใส่ โอ้โห กิ้ง มานี่ ขึ้นไป ฟูก็ฟู ฟู ฟูแค่ไหน ฟูแค่ไหน นี่แน่ อยู่กลางอากาศแล้ว โจมตีได้ เฮ้ยซุป ไม่โดนจ้า คอนไม้หมดหรือยังจ้า นี่เขาหลบเก่ง กิ้งกิ้งกิ้ง นารูโตะปลาอะไรได้ ปลาเป็นพิษเหรอ ไหนดูดิ ดาวกระจายอะไรสักอย่าง ขอแปลงร่างดีกว่า มาเลย ต่อย ต่อย ฟันควร ควรมัดคู่ ตีไงมัดคู่ เลเซอร์บีม ปีด เลเซอร์บีม ปีด ควรควร นี่แน่ควร ควร Laser beam โหดมากโหดมากเอาจรวดไปกิน ปืนใหญ่สัตว์หาง เก่งเก่ง
チャクラ充填
สุดๆชอบชอบ
安全装置。
นารูโตะที่ผ่านด่านสบายเลยนารูโตะจักรกล ปืนใหญ่ อืม โหดเกิน ยิงจบแล้วล่ะ จบยังจบยัง ไม่จบใช่ไหม ไม่จบใช่ไหมล็อกหลบพุ่งใส่จบได้แล้ว จบได้แล้วระเบิด ตึม
これで日向さんに褒めてもらえるぞ。
เท่านี้คุณฮินาตะก็จะได้ชื่นชมอะไรล่ะ
イエーイ。
แหมแล้วโตจากลก็ชอบฮินาตะเหรอ เก่งเก่งขอบอกลองเอาไปเล่นดู โอ้โหเนี่ยแหละชี้ชะตากับท่านฮาชิรามะเนี่ยละ ท่านท่านฮาชิรามะนี่เขาแพรวพราวสุดๆแพรวพราวสุดๆแย่ละไม่ได้ละ ชน มาเลยท่านฮาชิรามะ ผมจะเตะท่านขึ้นไปข้างบน ฮึฮึฮึ ไม่ทัน นี่ไงขึ้นกลางอากาศแล้วยิง เอาลงมาแล้วท่านจับเลยเห็นไหม ท่านเก่งมากท่านรุ่นที่หนึ่งเนี่ย ไม่โดนครับมานี่ตาผมเอาคืน อ้าวโดนอีกแล้วจะโหดเหี้ยมเกินไปแล้วระเบิดต่ำชาร์จพลังงอน มานี่เฮ้ยซึบซึบไม่โดนครับไม่โดนครับ เอาหมัดธรรมดาหมัดนารูโตะจักรกล ธรรมดาไปชาร์จพลังแปลงร่างเป็นสัตว์หางดีกว่า มาเลย ซุปเปอร์สัตว์หาง laser beam นี่แหละ เป็นที่ที่สุดยอดสุดๆมา เข้ามาก็ต่อย เข้ามาก็ต่อย นี่แน่ นี่แน่ถึงมันจะช้าไปหน่อยแต่มันก็โอเค laser beam ไป โหดเหี้ยมอำมหิตมาก
うふふ、分かってたことだけど、俺って超強。
<laughs> เฮ้ยผมชอบร่างระเบิดพลังว่ะ อย่างกับซุปเปอร์เซนไต <laughs> ขบวนการห้าสีอ่ะแปลงร่างรวมร่าง ซาสึเกะ นายต้องเจอกันดั้มเรา อ๋อ ไม่ให้เจอกันดั้มใช่ไหม นารูโตะกระสุนกงจักร จรวด แค่นี้ เฮ้ยลาลาลาอันติไป เอา อันติไปซาสึเกะ มัวแต่ชาร์จสมน้ำหน้า
チャクラ充填完了。
ความเร็วของจักรกลน่ะเร็วกว่านารูโตะร่างจริงนะ
安全装置解除。
ขนาดนารูโตะยังสู้ไม่ได้เลย ทำไมซาเกะ โอ้โห อันติเลือดลดเยอะ แต่กระสุนกงจักรเลือดลดน้อยมากเลยอะ แปลงร่างก่อน แปลงร่างก่อน อ่าให้เราชาร์จ เราก็จะชาร์จจนเต็ม เสร็จเรียบร้อย ลาก่อน ซาสึเกะ ลาก่อน เข้ามา ทำไมจ๊ะ เข้ามาทำไมจ๊ะ มัด คู่ ชาร์จ ลำแสง นี่ไง ลำแสงจิ้งจอก ลำแสงจิ้งจอก เข้ามา ก็ควร ควร ควร ลำแสง อ้าว หมด หมด หมดแล้ว หมดแล้ว ฮึซึบ กระสุนกงจักร จรวด ลาก่อน โอ้เบามาก กระสุนกงจักรจรวดเบามาก มา ปิดท้ายด้วยอันติสวยงาม กระสุนกงจักรจรวดอีกทีหนึ่ง ลาก่อน ไม่ตายแฮะ ระเบิด ต่ำ เยี่ยม โหดมาก
ターゲット戦闘続行不可能。メカナルト戦闘勝利。
ไอตอนผมเล่นหุ่นเชิดนี่อย่างเหนื่อยอะ แต่ตอนเล่นตัวนี้นารูโตะนี้สบายๆนะ นารูโตะตัวนี้มันก็เหมือนกับหุ่นเชิดนะไม่เหมือนเนี่ยเพราะหุ่นเชิดมันต้องคนบังคับอีกคนหนึ่ง อันนี้มันหุ่นยนต์ เอ ไอ บังคับตัวเอง <laughs> โคตรโหดเหี้ยม มา เออมา มายิง โดนยิง missile สักหน่อย ข้าคือเจนอส เจอนอสนี่ เจนอสยิง missile ยังใช้ท่าเตะขึ้นข้างบนไม่สำเร็จเลย เตะขึ้นบนไม่สำเร็จเลย ขึ้นไป นี่แน่ โอ้ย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  จับ เรียบร้อยอิตาจิ ล็อกเป้า เลเซอร์บีม มันสุดยอดจริงๆเลยแปลงร่าง หยา รวมร่าง นารูโตะ เลเซอร์บีม เพีย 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 ไม่สำเร็จ เพีย เพีย เอาไป ตีนะ เลเซอร์บีม ปีส เลเซอร์บีม ลาก่อนอิตาจิ อ้าว อ้าว ล่างหมด แย่แล้ว ล่างหมด ล่างหมด งานเข้า รถเกาะ ฮึซึบ อะไรครับ อะไรครับ จับ อึส จับ จับสำเร็จ ลาก่อนอิตาจิ ตุ้ม เบาเหรอ เดี๋ยวรอจับอิตาจิไหม กระสุนกงจักร เอา จังหวะเขาอันติ โอ้ย จะจบแบบสวยงามสักหน่อย ได้เลย ได้เลย ชาร์จพลัง จบแบบสวยงาม อ้าวมามา มามากิ้งอยู่ข้างหน้าเขา จับมั่งจับมั่งเฮ้ยระยะจับของนารูโตะมันใกล้ใกล้ระยะกลาง เดี๋ยวก่อนจะตายจะตาย ระเบิด จับ อี ผมจะตายไม่ยอมหรอก ระเบิด ชาร์จพลัง ชาร์จพลัง เข้ามา อันติแบบสวยงาม กระสุนกุ้งจัดลาก่อนอิทาจิ โอ้โหไม่สวยงามนะ นี่ไงสวยงาม ไม่สวยงามเลย ผมจะตายผมจะตาย จับนี่ไงสวยงามครับจบแล้ว laser beam <laughs> เจอนอตผมคือเจอนอตนารูโตะ
かっこよく決まったな。これでファンも増えるはず。
<laughs> เออนารูโตะจักรกลจบแล้วครับทุกคน แปลงร่างเป็นจิ้งจอก หุ่นยนต์ แหมโหดจริงๆวันนี้ปลื้มใจ ไปดีกว่า แต่จบแบบการ์ตูนไทยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน